สวัสดีจ้า Explore One Town at a Time กับลุงกับป้า ที่จะมาหาทำในวันนี้ เรามากันที่เมือง Gettysburg รัฐเพนซิลเวเนีย มันเป็นเมืองเล็กที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอเมริกาอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกา หรือว่า American Civil War ตอนที่เรามาถึงมันเป็นช่วงแบบบ่ายสองบ่ายสามและเราหิว เราก็เลือกร้านนี้ชื่อว่า Dublin House มันเป็นร้านดังของเมืองนี้ ตอนเราดูรีวิวใน Google เราก็เอะใจว่าทำไมร้านมันมืด พอถึงเวลาที่เขาเรียกให้เราลงไปนั่งที่โต๊ะ เราก็ต้องเดินลงไปที่ basement หรือว่าชั้นใต้ดิน ที่ชั้นใต้ดินตรงนี้เขาตกแต่งร้านให้เป็นแนวแบบโคโลเนียล แล้วชั้นใต้ดินของร้านนี้ไม่มีหน้าต่าง มันเลยทำให้ร้านดูมืด พอร้านดูมืดเขาก็จะมีการจุดเทียน ตั้งไว้ที่โต๊ะของทุกๆโต๊ะเลย มันก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แล้วก็เหมือนแบบกลับไปอยู่ในยุคนั้น อาหารที่สั่งมาก็มีรสชาติที่ดี แต่อันหนึ่งที่แนะนำก็คือตัวนี้ ซุปหัวหอมเด็ด พอเราทานเสร็จ เราก็จะต้องเดินขึ้นข้างบนอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปที่รถของเรา อยากรู้ละสิเรามากันยังไงใช่ไหม เราไปที่รถของเรา นี่จ้า เรามาด้วยการแว้นมอเตอร์ไซค์ หลังจากที่เรากินเสร็จเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ชมเมือง เมืองเนี้ยมันเป็น Battlefield มันก็จะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างกว้างเลยแหละ มีหลายจุดหลายมุมให้ไปสำรวจ แต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งด้วยอนุสรณ์สถานต่างๆ เพื่อจะบ่งบอกว่าจุดนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ในวันที่เรามาเนี่ยอากาศดีมาก เหมาะกับการขับมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ตรงส่วนของ Battlefield เนี่ยเขาจะมีการตกแต่งโดยใช้ปืนใหญ่มาตั้งไว้เป็นจุดๆ ให้ได้เห็น ให้ได้มีความรู้สึกว่า เอ้ย เรามาที่สนามรบนะ เนี่ยค่ะ เราก็ขับชมกันไปเรื่อยๆ เมืองเนี้ยเขาได้ชื่อ Gettysburg มาจากคุณเจมส์ เกตตี้ คนที่มาตั้งรกรากเป็นคนแรกของเมืองนี้ แล้วตอนช่วงที่เรามาเป็นหน้าใบไม้เริ่มจะร่วง นี่มันเป็นต้นๆเนาะ ใบไม้จะมีการเปลี่ยนสี จากเขียวไปเหลือง เหลืองไปน้ำตาล แล้วพอมันรวมๆกันมันก็จะเป็นสีทองสวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม